ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท ตอนอายุครบ 55 ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ แม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณนะครับจาก 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทำให้นะครับคนที่เคยส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี 69 เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 หรือช่วงต้นปี 42 ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี 42 นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดนะปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ 2568 ลบ 2542 เท่ากับณปัจจุบันคือ 26 ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อเข้า 3 เงื่อนไข 1นะครับจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับอายุ 55 ปีได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ35 ปีตั้งลบ 15 ปีเท่ากับ 20 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 7,820 บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,910 บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาทส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 7,820 บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,324 บาทนะครับตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 2,737 บาท ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น 27.5% 27.5% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,151 บาท ตัวอย่างที่ 5 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีเป๊ะเลยนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท 20% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 1,564 บาท ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนนะครับเป็นระยะเวลาตลอดชีวิตเลยนะครับเรามาดูตารางนี้กันดีกว่านะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมนะครับณปัจจุบันเงินบำนาญส่งถึงแค่ 24 ปีเนี่ยนะครับอย่างที่พูดในต้นคลิปแต่ทำไมนะครับมีตัวอย่าง 35 ปีคือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราคำนวณนะครับเราก็ต้องวางไปถึงอนาคตด้วยนะสำหรับใครในอนาคตที่จะเข้ามาหรืออยากจะคาดการณ์นะเพราะบางคน First Jobber เริ่มเข้าทำงานใหม่ๆนะครับก็มีโอกาสที่จะสะสมได้ถึง 35 ปีหรือมากกว่านั้นเลยก็ได้นะครับนะส่ง 34 ปีได้บำนาญ 3,793 บาทส่ง 33 ปีได้บำนาญ 3,675 บาทส่ง 32 ปีได้บำนาญ 3,558 บาทส่ง 31 ปีได้บำนาญ 3,441 บาทส่ง 29 ปีได้รับบำนาญ 3,206 บาทส่ง 28 ปีได้รับบำนาญ 3,089 บาทส่ง 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,972 บาทส่ง 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,854 บาทส่ง 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,620 บาทส่ง 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,502 บาทส่ง 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,385 บาทส่ง 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,268 บาทส่ง 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,033 บาทส่ง 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,916 บาทส่ง 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,799 บาทแล้วก็ส่ง 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,681 บาทนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว